สวัสดีค่ะ ชื่ออัสมาทิ้งน้ำรอบนะคะ เป็นนักธุรกิจระดับไดมอนด์ค่ะ ของบริษัท แอมวิช ยูนิเทค ค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ ถ้าเราตัดสินใจลงธุรกิจในตำแหน่ง MD เราจะคืนทุนได้อย่างไรค่ะ เพราะแน่นอนว่านะคะ การที่เราฟังธุรกิจไปแล้วนะคะ เราจะรู้เลยว่าการที่เราตัดสินใจลง MD นะคะ จะทำให้เรารับรายได้ครบทั้ง 4 ช่องทางค่ะ แล้วก็ทำให้เรานะคะ สร้างรายได้รับผลกำไรหลักแสนต่อเดือนได้เร็วมากๆค่ะ เชื่อไหมคะว่าบางคนทำธุรกิจนะคะ การคืนทุนเนี่ยค่ะ 1 วันก็คืนทุนได้ค่ะ 3 วันคืนทุน หรือบางท่านนะคะ 7 วัน 15 วันก็คืนทุนค่ะ แล้วก็นะคะที่นี่เป็นการลงทุนครั้งเดียวจบค่ะ และสามารถคืนทุนได้เร็วมากๆค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าระหว่างงานขายตรงในแบบเก่าๆค่ะ กับงานขยายธุรกิจในรูปแบบใหม่นะคะ ต่างกันยังไงค่ะ เพราะหลายๆคนนะคะ ก็ชอบใช่ไหมคะ ในเรื่องของการขายตรงหรือว่าเป็นการขายสินค้านั่นเองค่ะ งานเหล่านี้นะคะ เราต้องเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ต้องขายสินค้าเอง และสมมุติว่าวันนี้นะคะ เราลงทุนอยู่ที่ 500,000 บาทค่ะ เรานะคะจะรับกำไรอยู่ที่ประมาณ 3-5 หมื่นบาทเองค่ะ ถ้าเราหยุดขายนะคะ กำไรก็หยุดค่ะ ต้องควักทุนตลอดเลยนะคะ มีเสี่ยงทำให้เราเป็นหนี้แน่นอนค่ะ แต่วันนี้ค่ะ ถ้าเราทำธุรกิจนะคะ ในรูปแบบของการขยายเครือข่ายค่ะ งานของเรานะคะ จะเน้นการขยายสาขาค่ะ ทุกท่านรู้จักบริษัทที่ชื่อว่า CP ใช่ไหมคะ CP เขาขยายแฟรนไชส์นั่นก็คือเซเว่นค่ะ หลายๆคนนะคะ มีทุนนะคะ แล้วก็ตัดสินใจนะคะ ซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ที่ชื่อว่าเซเว่นค่ะ แต่เซเว่นนี้นะคะ ก็เป็นการทำธุรกิจนะคะ ที่เน้นการค้าปลีกหรือว่าขายของขายตรงนั่นเองค่ะ คนจะเป็นเจ้าของเซเว่นได้นะคะ ต้องลงทุนอยู่ที่ 3-5 ล้านบาทค่ะ แล้วก็ต้องมีที่ทำเลนะคะ และที่สำคัญค่ะ เราเป็นเจ้าของเซเว่นแล้วนะคะ เราต้องขาย 24 ชั่วโมงเลยค่ะ และกำไรที่เราจะได้นะคะ จากการลงทุนหลักล้านนะคะ จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือนเองค่ะ วันนี้นะคะ เชื่อไหมคะว่าเซเว่นนะคะ เป็นงานขายตรงแล้วก็เซเว่นนะคะ รวยไหมคะ ไม่รวยแน่นอนค่ะ แต่คนที่รวยคือใครคะ คือบริษัท CP นั่นเองค่ะ เพราะ CP ทำการขยายสาขาหรือว่าค้าส่งนั่นเองค่ะ CP นะคะ รวยเป็นอันดับ1ของประเทศไทยค่ะ แล้วก็เป็นอันดับ2ของเอเชียนั่นเองค่ะ วันนี้ทุกท่านคะ เมื่อทุกท่านนะคะ ตัดสินใจลง MD แล้วค่ะ ทุกท่านสามารถสร้างรายได้อยู่ที่ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือนได้เลยค่ะ เพียงแค่วันนี้นะคะ การลงทุนของเราอยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าเรามีเงินเก็บหรือว่าฝากอยู่ที่ธนาคารนะคะ 50,000 บาท ในระยะเวลา 3 เดือนค่ะ แน่นอนว่าดอกเบี้ยนะคะ ได้ไม่เกิน 500 บาทแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าวันนี้นะคะ เราอยากทำธุรกิจนะคะ เพียงแค่เราย้ายเงินนะคะ มาฝาก ลงทุนนะคะ ในบริษัท แอมวิช ยูนิเทค ค่ะ ในตำแหน่ง MD ค่ะ แค่เพียงมูลค่า 46,000 บาทค่ะ เราจะได้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์สุขภาพนะคะ มีสินค้าไปดูแลสุขภาพถึง 36 กล่องเลยทีเดียวค่ะ สินค้าที่ได้มานี้นะคะ เราทำอะไรบ้าง กินเองค่ะ ตัดชิมค่ะ หมุนเวียนค่ะ เราทำแค่เพียง 3 อย่างค่ะ และนะคะ การคืนทุนก็เร็วด้วยค่ะ เพียงแค่เรานะคะ ขยาย 2 สาขานะคะ เราขยายสาขาแรกนะคะ 1 MD เรารับค่าแนะนำไปเลยค่ะ 12,000 บาท ขยายสาขาที่ 2 นะคะ รับค่าแนะนำก็อยู่ที่ 12,000 บาทเช่นกันค่ะ รวมการขยายสาขาหรือค่าแนะนำค่ะ จะอยู่ที่ 24,000 บาทค่ะ ท่านสามารถเบิกถอนเงินกลับได้เลยค่ะ และนะคะ เราเป็น MD ค่ะ เรายังจะได้รับค่าคีย์ออนไลน์อีกนะคะ 1,500 บาท 2 สาขาแฟรนไชส์ MD ค่ะ ก็จะรับอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะ เรานะคะ รับรายได้อีก 1 ก้อนหลังเที่ยงคืนค่ะ นั่นก็คือค่าจับคู่ เราจะรับอยู่ที่ 6,120 บาทค่ะ รวมทั้งหมดนะคะ 2 สาขาแฟรนไชส์นะคะ รับรายได้รวม 33,120 บาทค่ะ และวันนี้นะคะ เราชวนเพื่อนมารวยด้วยกัน เราก็ช่วยเพื่อนขยายธุรกิจค่ะ เราพาเพื่อนนะคะ ขยายธุรกิจซ้าย 1 MD ค่ะ ขวา 1 MD ค่ะนะคะ ซ้าย 1 MD ค่ะ ขวา 1 MD ค่ะ เพื่อนเรานะคะ ขยาย 2 สาขา MD ก็จะรับรายได้เหมือนเราเลยค่ะ อยู่ที่ 33,120 บาท แต่ 4 คนนะคะ ที่เพื่อนขยายเราไม่ได้รู้จักถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ หลังเที่ยงคืนเราจะรับรายได้ด้วยค่ะ คู่แรกนะคะ ค่าจับคู่ 6,120 บาทค่ะ คู่ที่ 2 นะคะ ค่าจับคู่ 6,120 บาทค่ะ รวม 2 สาขาค่าจับคู่นะคะ อยู่ที่ 12,240 ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ